Sorry if I was misleading. It's not the color of your hair or the clothes that you wear. Baby, you were there.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของผิวกันนะคะ เพราะว่ามีหลายคนถามเข้ามาว่าคือแบบผิวดีจังเลย ดูแลยังไง อะไรอย่างงี้ <laughs> จริงๆ คือเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราผิวดีขนาดนั้นนะ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์นะคะ ว่าปกติเราดูแลผิวยังไงบ้าง แล้วก็ใช้อะไรบ้างนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็จะพูดตั้งแต่ตอนที่อาบน้ำเลยละกันเนาะว่าเราก็จะชอบใช้เป็นตาข่ายอาบน้ำนะคะ อันนี้ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นอันใหม่นะคะ เพราะว่าอันเก่าเนี่ยอยู่ที่บ้านเนาะแล้วก็ยังเป็นสภาพที่แบบใช้งานนะคะ ก็เลยเอาอันใหม่ที่กำลังจะแกะใช้ใหม่มานะคะ อันนี้ก็เป็นตาข่ายอาบน้ำของ Ikea นะคะ ก็ใช้ดีนะ คือตาข่ายของเขาก็ไม่ได้บาดผิวอะไรขนาดนั้น คือเราเป็นคนที่ชอบใช้ตาข่ายอาบน้ำเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาอาบเนี่ยมันสะอาดกว่านะคะ แต่ก่อนก็ไม่เคยใช้ แต่พอได้มาลองใช้ก็รู้สึกว่าเออพออาบแล้วมันสะอาดกว่า มันแบบได้ขัดตัวได้อะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำนะคะ เป็นอะไรที่ดีแล้วก็ควรมี เพราะว่ามันก็สามารถแบบช่วยขัดขี้ไคลขัดความสกปรกอะไรอย่างงี้ในตัวเราได้นะคะ ส่วนสบู่อาบน้ำอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็ขอไม่ได้พูดถึง เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้ใช้อะไรที่แบบเจาะจงอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็คือใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่แบบพ่อกับแม่ซื้อมา <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้ฟิกนะคะ อันนี้ก็เลยจะขอไม่พูดละกัน ในส่วนของสครับขัดผิวนะคะ ก็จะมีที่ชอบอยู่ทั้งหมดสองตัวนะคะ ตัวแรกก็คืออันนี้เลย อันนี้ก็คือ Oab's Soap นะคะ เป็นอะไรที่ถูกและดีนะคะ แล้วก็ชอบมาก แต่ว่าไม่ได้เอาเออตัวข้างในมาให้ดูเนาะ เพราะว่ามันใช้จริง แล้วมันก็แบบมีความเลอะเทอะนิดนึงนะคะ ถ้าจะถือมาก็เลยเอาตัวกล่องมาให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ ว่าอันที่เราใช้เนี่ยคือเป็นสบู่ Coffee Scrub นะคะ ข้างในเขาก็จะให้มาเป็นสบู่ก้อนเนาะ แล้วก็จะมีตาข่ายที่ไว้ใส่ไว้ให้สำหรับขัดตัวมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งเราชอบมากทุกคน คือมันเป็นกลิ่น coffee นะคะ คือหอมมาก แล้วก็ขัดตัวดีมาก คือฟองเยอะแบบคือดีอะ อันนี้ก็คือใช้มาสักพักแล้ว คือแนะนำเป็นอะไรที่ดีมากๆ อวยมาก แล้วก็ราคาดีด้วยนะคะ ต่อมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะใช้เป็นอันนี้เป็น Glory Glory Scrub นะคะ ก็อันนี้เขาเขียนเลยว่า Smooth and Glowing Skin นะคะ อันนี้เนี่ยคือเราได้มาอีกทีหนึ่งไม่ได้ซื้อเองนะคะ แต่ว่าพอมาลองใช้แล้วก็คือชอบนะ คือเหมือนเขาจะมีส่วนผสมของ Gentle Salt นะคะ Collagen Sweet Almond Oil Tomato แล้วก็ Milk นะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีนะ คือกลิ่นหอมนะคะ เป็นหอมอ่อนๆ หอมแบบอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วิธีใช้ก็คือบีบออกมาใช่ไหม แล้วก็เอามาถูตัว คือเนื้อของเขามันจะเป็นเหมือนแบบเป็นมีเนื้อเม็ดสครับมาให้อยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ถูตัวเบาๆลูบตัวทาให้ทั่วอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ล้างน้ำออก ซึ่งก็พอใช้แล้วอะเขาบอกว่ามันจะผิวนุ่มแบบเห็นผลทันทีในครั้งแรกที่ใช้ ซึ่งมันจริงทุกคน คือแบบพอเราใช้ลงไปอะเราล้างออกอะคือผิวเรานุ่มมากเว้ย ตอนที่ถูอยู่บนตัวก็คือผิวนุ่มมากนะคะ ก็คือแบบอึ้งแล้วก็ประทับใจนะ ชอบ แต่ว่าเขาบอกว่าเพื่อให้ผิวมันแข็งแรงเนี่ยไม่ควรใช้แบบติดต่อกันทุกวันนะคะ ก็อาจจะแบบเป็นวันเว้นวันอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบ ดีแนะนำแนะนำ Glory นี่เราก็เคยกินเหมือนกันที่เป็นวิตามินของเขาอะแต่ว่ายังไม่ได้กินต่อเนื่องนะคะ ก็เลยยังไม่อยากเอามาพูดมาก เพราะว่ามันยังไม่ได้เห็นผล เพราะว่าเราก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีวินัยในการกินวิตามินอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวก็ว่าจะกลับมากินแหละก็เดี๋ยวไว้จะมารีวิวอีกทีแล้วกันนะคะ ว่าถ้ากินแล้วเออแบบมันช่วยไหมอะไรยังไง แต่ว่าสครับของเขาอันนี้ก็คือดีเลยนะคะ แล้วพออาบน้ำเสร็จนะคะ พอตัวยังหมาดๆไม่ได้แห้งดีนะคะ เราก็จะใช้เป็นอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็น Babi Mild นะคะ คือเป็น oil ทาผิวปกติเนี่ยเราจะใช้เป็นอันที่เป็น The Face Shop นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูเนาะ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันหมดไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ถือมาให้ดู อันนั้นเนี่ยคือหอมมาก แล้วก็ทาแล้วรู้สึกแบบผิวเนียนมากอะไรเงี้ย แต่ว่ายังไม่ได้ไปซื้อใหม่ ก็เลยใช้เป็นตัวนี้แทนนะคะ ซึ่งก็ทดแทนกันได้ อันนี้ก็คือ Babi Mild นะคะ เป็นสูตร Ultra Mild ที่เป็น White Sakura นะคะ คือเราชอบมาก เพราะว่ามันหอมมากนะคะ แล้วก็ใช้แล้วผิวเนียนจริง คือมันอ่อนโยนไง เพราะว่ามันเป็น Babi Mild ที่ใช้กับเด็กได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็อ่อนโยนกับผิวนะคะ แล้วก็ใช้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็ทาตอนที่ตัวหมาดๆ มันก็จะทำให้ผิวนุ่มขึ้นนะคะ หลังจากทา oil เสร็จนะคะ เราก็จะทาต่อด้วยเจอเก้นเนาะ คือวันนี้ลืมหยิบมา เศร้ามากเลย คือลืมหยิบมานะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูนะคะ เจอเก้นเนี่ยเป็นครีมที่เราใช้มาตลอด คือใช้อยู่ยี่ห้อเดียวจริงๆนะคะ เป็น the best ที่สุดในดวงใจ เพราะว่าใช้มาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ก็ยังใช้นะคะ เขาจะมีหลายสูตรมาก แต่ว่าสูตรที่เราชอบที่สุดเนี่ยจะมีทั้งหมดสองสูตรนะคะ สูตรแรกก็คือสูตรอะโลเวล่าเนาะ มันจะเป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ ก็คือสูตรอะโลเวล่าเนี่ยมันจะเป็นสูตรแบบว่าทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะชอบสูตรนั้นเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมาก คือมันจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสูตร Ultra Healing นะคะ ก็สูตรนี้เนี่ยจะเป็นสูตรที่เราใช้บ่อยกว่าอะโลเวล่านะคะ เพราะว่าเราเป็นคนผิวแห้ง แล้ว Ultra Healing เนี่ยคือมันจะเป็นสูตรที่เนื้อครีมค่อนข้างเข้มข้นมากๆกว่าสูตรอื่นนะคะสำหรับคนผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเราอ่ะเป็นคนที่แบบพอเวลาช่วงหน้าหนาวอากาศเย็นอะไรเงี้ยผิวจะแห้งมากกว่าปกติก็จะชอบใช้สูตรนั้นมากกว่า เพราะว่ามันเข้มข้นมากกว่านะคะ แต่หลักๆก็จะใช้สลับๆกันนะคะ ก็หาซื้อง่ายวัตสันอะไรอย่างงี้มีนะคะ หลังจากทาเจอเก้นเสร็จนะคะ เราก็จะทาเป็นอันนี้ต่อนะคะ อันนี้ก็คือเป็นของ Nature เนาะ อันนี้จะเป็นเจลมะขามมะขามป้อมนะคะ ก็เป็นอะไรที่ชอบมาก คือเนื้อมันเป็นเนื้อที่แบบบางเบา แบบว่าไม่ได้หนักนะ แล้วก็ซึมเข้าผิวดีมาก คืออันนี้เนี่ยมันจะช่วยลดรอยที่แบบว่าเป็นอาจจะเป็นรอยแผลหรืออะไรเงี้ยที่ขาอะไรเงี้ยค่ะ ให้มันจางลงนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของส่วนที่แบบตรงไหนที่มันหมองคล้ำอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยทำให้สว่างขึ้นเนาะ แล้วก็เห็นเขาบอกว่ามันช่วยรักษาสิวที่หลังได้ด้วย ส่วนใหญ่เราก็จะทาตรงแบบก้น หรือว่าทาตรงแบบหัวเข่าข้อศอก แล้วก็อาจจะเป็นตรงขาที่บางทีแบบเราโดนยุงกัดหรืออะไรเงี้ย ก็ชอบมาก คือหอมมันเป็นกลิ่นหอมแบบ หอมมะขามอะแต่มันไม่ใช่มะขามที่แบบว่าเป็นแบบ เปรี้ยวๆทุกคนคืออธิบายไม่ถูกแต่มันหอมมากคือเป็นหอมแบบธรรมชาตินะคะอันนี้คือชอบมากจริงๆแล้วก็ราคาดีด้วยคือราคาน่ารักรู้สึกว่าจะสามร้อยกว่าบาทอะไรอย่างงี้มั้งก็ใช้ได้นานนะใช้ได้นานแล้วก็เขาบอกว่าคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็ใช้ได้ด้วยเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ส่วนผสมของแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยแต่ว่าใช้ว่านหางจระเข้แทนก็คือแบบธรรมชาติสมชื่อ nature ไงก็คือดีนะคะไปลองดูกันได้นะจ๊ะแล้วก็สุดท้ายนะคะเราขอมาพูดถึงเซตนี้หน่อยนะคะก็เป็นเซตที่เพิ่งได้มาใช้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออชอบมากจริงๆมันก็น่าจะจัดอยู่ในแบบการดูแลผิวอะไรอย่างงี้ได้ปะเออเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของแบบจักแร้เรื่องของแบบว่าในส่วนของต้นขาอะไรแบบนี้นะคะก็ทางเราชอบมากก็เลยอยากเอามาพูดนิดนึงนะคะอันนี้เนี่ยเราได้มาตอนโปรรู้สึกว่าจะ สองจุดสอง นะก็คือถูกมากทั้งเซตนี้ก็คือสามร้อยนิดๆนะคะแล้วเป็นอะไรที่แบบเห็นรีวิวคนมาเยอะมากๆว่าแบบน้องดีซึ่งพอมาใช้ก็รู้สึกว่าเออชอบคือมันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลทันทีเพราะว่าเราเพิ่งใช้มาแบบยังไม่นานอะไรเงี้ยซึ่งมันต้องมีวินัยในการใช้แล้วก็ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าชอบกลิ่นชอบเนื้ออะไรอย่างงี้มากๆนะคะก็ขอพูดถึงเรื่องของจักแร้ก่อนเลยละกันนะคะเราก็ซื้อมาทั้งสองตัวเลยก็คืออันนี้จะเป็นโทนเนอร์ของเขานะคะเป็น Underarm Care Pure White Secret Toning Essence นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็น Underarm Care Pure White Secret Cream นะคะคือใช้คู่กันอันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าใช้สำลี กดๆตรงนี้นะคะก็จะมีน้ำโทนเนอร์ออกมาแล้วก็ทาที่จักแร้ก่อนนะคะก็ใช้เป็นอันนี้ต่อก็จะเป็นครีมนะคะทาเราก็ไม่ได้บีบเยอะมากอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันจะช่วยให้จักแร้เราขาวขึ้นแล้วก็ทำให้ผิวเนียนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือเรารู้สึกว่ามันมีความช่วยดับกลิ่นได้นิดนึงด้วยเราก็คือทาแบบทั้งก่อนนอนแล้วก็ทาตอนเช้าด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมในวันไหนที่ไม่ได้ออกไปข้างนอกอยู่บ้านอะไรเงี้ยเราก็จะทานะคะก็คือช่วยดับกลิ่นได้นะเพราะว่าเราก็เป็นคนที่แบบถ้ามีเหงื่อเยอะๆอะไรบางทีก็มีกลิ่นตัวเหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือแบบช่วยได้เลยนะคะแล้วก็ชอบมากเนื้อคือใช้ง่ายก็เป็นเหมือนเนื้อครีมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบกลิ่นมากคือโดยเฉพาะโทนเนอร์ของเขาอ่ะคือกลิ่นหอมมากทุกคนหอมแบบ คือใช้แล้วแบบชอบมากอะคือชอบกลิ่นมันหอมอ่อนๆอยากแนะนำถ้าเกิดว่าใครหาอยู่ช่วยดับกลิ่นแล้วก็ให้จักแร้เนียนให้จักแร้ขาวอะไรเงี้ยถึงเราจะทำเอ่อเลเซอร์จักแร้มาแต่ว่าเราก็ใช้ด้วยเหมือนกันนะคะให้มันช่วยด้วยอะไรเงี้ยอีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็น Bikini Care เนาะ Bikini Care ก็เป็น Perfect Lightening Cream ก็คืออันนี้เนี่ยเราใช้ตรงช่วงของแบบต้นขาแล้วก็ตรงแบบว่าร่องขาจริงๆเราไม่ได้เป็นคนซีเรียสกับเรื่องแบบว่ารอยแตกหรือแบบรอยดำอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันเป็นเซ็ตไง <laughs> ก็เลยแบบเอออยากซื้อมาลองใช้คู่กันดูอะไรเงี้ยก็คือเหมือนเราจะมีเออตรงส่วนของร่องขาค่ะคือเวลาเราใส่กางเกงในนานๆอะไรเงี้ยสำหรับตัวเรานะมันจะแบบว่าเหมือนมีแบบว่าเป็นรอยกางเกงในนิดนึงซึ่งเวลาที่เราใส่บิกินี่ที่แบบว่ามันค่อนข้างจะแบบว่าเว้าเว้าสูงอะไรเงี้ยบางทีมันจะเห็นเป็นเหมือนแบบรอยเส้นดำๆหรือเป็นรอยชัดนิดนึงอะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าเราก็เออลองใช้ดูเพราะอยากเห็นผลว่ามันจะช่วยได้ไหมนะคะอันนี้ก็คือใช้ติดต่อกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันขาวขึ้นนิดนึงนะ <laughs> ไม่รู้ว่าคิดไปเองไหมแต่ว่าคือไม่ได้ไปสังเกตมองอะไรตลอดเวลาขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกว่าเออมันช่วยนิดนึงนะก็ช่วยให้ตรงนั้นมันเนียนขึ้นนะคะแล้วก็ไอ้ที่มันเป็นรอยๆอ่ะมันก็จางลงนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังต้องใช้ติดต่อกันต่อไปเรื่อยๆอีกสักพักเลยนะคะถึงจะเห็นผลก็อยากแนะนำว่าถ้าเกิดใครเป็นคนที่ต้นขาระหว่างขาอะไรเงี้ยตรงแบบร่องขามันแบบเป็นรอยดำแล้วกังวลหรืออะไรเงี้ยเราว่าอันนี้ก็คือแบบเป็นอะไรที่ดีเลยนะคะก็ราคาไม่แพงแล้วก็กลิ่นหอมใช้ง่ายเป็นเนื้อครีมอะไรเงี้ยก็แนะนำมากๆนะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการดูแลผิวในรูปแบบของเรานะคะก็วันนี้มาแบบสั้นๆอะไรอย่างงี้เนาะเพราะจริงๆก็ไม่ได้มีของที่แบบว่าใช้เยอะอะไรขนาดนั้นนะคะก็จะใช้ประมาณนี้แหละแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะแบบใช้ทุกวันใช้ประจำอะไรเงี้ยคือเราเป็นคนที่แบบบ้าโบกครีมนิดนึงอะ <laughs> ก็คือโบกทั้งแบบก่อนนอนแบบตื่นมาก็ต้องโบกบางทีระหว่างวันรู้สึกผิวแห้งๆอะไรเงี้ยก็จะแบบหยิบมาทาหรืออะไรอย่างนี้บ้างนะคะมันก็เลยอาจจะแบบว่าทำให้เออผิวดูเนียนด้วยอะไรประมาณนี้เผื่อจะแบบว่ามาแชร์มาบอกต่ออะไรอย่างนี้แล้วกันเนาะว่าแบบเออมีตัวไหนดีบ้างเผื่อได้ไปซื้อใช้ตามกันนะคะหรือว่าใครมีตัวไหนที่แบบอยากมาแนะนำว่าแบบเอ้ยอันนี้ดีอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะคะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะเพราะว่าเผื่อเราจะไปลองตัวใหม่ๆตามบ้างเนาะขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะคะแล้วก็ฝากรอติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะเดี๋ยวมีคอนเทนต์ออกมาอีกแน่นอนอยากให้ทำอะไรพิมพ์บอกไว้ได้เลยอยากให้แบบมาเมามอยบอกต่อเรื่องไหนก็บอกได้เหมือนกันนะคะวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย